วิธีการแก้หน้าบวมบวมอก่อนอื่นเราจําเป็นที่ต้องดูก่อนเลยค่ะหน้าเราเนี่ยมันจะมีฝั่งหนึ่งที่ใหญ่กว่าฝั่งหนึ่งที่เล็กกว่าให้เริ่มต้นในฝั่งที่ใหญ่กว่านะคะเพราะว่าฝั่งใหญ่กว่าเนี่ยก็คือฝั่งที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อมาดปวดเคี้ยวที่เราเคี้ยวข้าวไขมันที่มันสะสมบนใบหน้าหรือแม้กระทั่งน้ําเหลืองข้างบนใบหน้าค่ะน้ําเหลืองก็คือซากเซลล์ต่างๆที่มันเสื่อมสภาพมันก็จะกองอยู่บนใบหน้าของเราจะส่งผลให้ใบหน้าของเราบวมบานได้แต่อย่าลืมก่อนการนวดทุกครั้งนะคะเราจาเป ะะตัวทันก็จะเลือกใช้ตัวน้ำมันมะรุมทองคําทัญญีค่ะเพราะว่านอกจากมีวิตามิน a อีซีเข้มข้นช่วยกระชับรูขุมขนต่อต้าริ้วรอยแล้วนะคะยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินใต้ชั้นผิวอีกนะคะและหลังจากนั้นกัวซาที่ทันใช้ทันก็จะใช้เป็นกัวซาปิกนกเราก็จะกัวซาไปครับแล้วก็นี่ไปค่ะและหลังจากนั้นนะคะก็มาที่บริเวณล่องแก้มล่องน้ำหมักนะครับเน้น เคลิบหน้าให้เรียวขึ้นกระชับข,ข,ขึ้นอีกนะคะแล้วก็รีบขึ้นไปค่ะเพียงแค่นี้ค่ะก็ทําให้หน้าของเราเนี่ยจกมีบวมบานเรียวกระชับได้แล้วนะคะสนใจสั่งซื้อสินค้าน้ำมันรุมทองคํากับกัวซาพิงเข้ามาสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะเดี๋ยวมีเจรี่ของเราส่งรายละเอียดให้ค่ะฝากกดติดตามทันด้วยนะ